โอ้เก่งเก่งมากเก่งมากเตะไปให้นาเดีย <laughs> โอเค เยี่ยมมาก นะนะนัตตี้เตะมาให้ออกัสมันจะได้เป็นวงกลมกัสเตะไปให้นาเดีย นั่นแหละ เก่งมากลูก very good อ่ะหยุดก่อนเตะมาเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่งเตะตรงนั้นเตะเข้ามาอีกก่อนมันเหนื่อยมันไกลอ่ะ อ้าวจัดการไปเลยส่งให้นาเดีย นั่นแหละ ส่งให้นัดหน่อย เอาข้างเท้าเตะยาวหลังเท้าเตะมันเจ็บ อ่ะหยุดก่อนโอเคเตะไปให้นัดต่อไป โอ้โหเตะอีกรอบ อ่ะไม่เป็นไรนะเขาถึงแล้ว อ้าวเออมายืนอยู่จุดใครจุดเรา รอรับด้วย อ้าวโอเคเอาตามไปตามไป ไปให้นัดนะ เออ เบาไปเอาอีกหน่อยแรงอีกนิด <laughs> โอ้ยเลแรงไป เก่งมากครับ